สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ นำ ของ หายากนะครับมาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นพระชัยนะครับ พระชัยห้ารอบ ของหลวงพ่อนพวราโภนะครับ มาชมกัน องค์ติดเดียวนะครับ พระชัย แจกเนื่องใน วาระหลวงพ่อ วันเกิดนะครับ วาระหลวงพ่อครบห้ารอบนะครับ อายุหกสิบปีนะครับ คนที่ไปร่วมงานนะครับหลวงพ่อแจก เป็นพระชัยนวะแก่เงินนะครับ ด้านล่างจะตอกโคดถ้ำนะครับ บางองค์ก็จะมีจานนะครับ แต่หลวงพ่อจะจานให้นะครับ แบบเนี้ย มีน้อยครับ หลวงพ่อเสกสามปีนะครับ ก็แจกงานวันเกิดหลวงพ่อนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ งานเกิดหลวงพ่อผม ไม่ได้เข้าไปเลยครับ เพราะว่ารู้ที่หลังเขา <laughs> ก็ต้องไปขอเช่าจากคนที่เข้าไป งานร่วมงานนะครับ ผ่านมือผมประมาณสององค์นะครับ พบเจอน้อยครับ ของหายากมาก มีลูกค้าอยากได้พระชัยกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่จำนวนเนี่ยน้อยครับ ที่จะพบเจอนี่น้อยมากครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับกับเหรียญบาทนะครับ นี่ครับเหรียญบาทนะครับ ขนาดเล็ก เหมาะ แก่การเลี่ยมทองห้อยคอนะครับเนี่ย องค์ติดเดียวนะครับ แบบนี้ครับของหายากครับ คนจะต่อโค้ดถ้ำนะครับขยายดูโค้ดนะครับ องค์ก็จะมีจานนะครับ จานเต็มเลย แบบนี้ก็ พิเศษแล้วครับ ชัดไหมเอ่ย กลางคืนจะไม่ค่อยชัด ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดได้แค่นี้ ลองขยายดูสิ นี่ครับ ชัดไหมเอ่ย ต่อโคดถ้ำนะครับ พระชัย เนื้อนวะแก่เงินนะครับ คนมีนี่ก็หวงนะครับไปขอบูชานี่ ไม่ค่อย มีใครปล่อยนะครับพระชัยรุ่นเนี่ย มีหมุนเวียนน้อยครับใน เพจนี่ เห็น น่าจะหลักสิบองค์ได้ครับไม่ค่อยมีใครมาโชว์กันนะครับ เพราะว่ามีน้อยจริงครับรุ่นนี้มีน้อยจริงครับ ผ่านตาผ่านมือนี่น้อยมาก องค์นี้ได้มาก็ จะนำไปเลี่ยมขึ้นคอนะครับ ท่านใดมีพระ ของหลวงพ่อนพนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ทักได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อี ยู เอ็น จุดสามจุด ซี ยู พี หรือบันทึกเบอร์ที่ ศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า จะขึ้นคำว่าพังพรนะครับ ส่งพระทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ก็พระชัยนี่ก็ น่าจะหลักพันนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้จะขาย แต่ว่าหายากจริงครับแบบนี้หายาก ยอมรับเลยครับว่าหายาก พบเจอน้อยมากครับ พบเจอน้อยมาก คือพระหลวงพ่อเนี่ย คือส่วนใหญ่อะ จะแจก แจกก็ส่วนใหญ่ มีให้ทำบุญสร้างศาลามีมีบาง มีชุดสร้างศาลาเนี่ยคือเป็นชิ้นชิ้นละพันชิ้นละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยชิ้นละพันห้าเนี่ยมีครับ แต่ถ้าเกิดว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพระหลวงพ่อสมมติก็จะแจกครับแจกฟรีให้ฟรี บางคนก็ได้องค์สององค์บางคนก็ได้เป็นกรรม แล้วแต่ครับ หลวงพ่อแจกหมดครับ หลวงพ่อไปที่ถ้ำหนึ่งพ่อแจกพระทิ้งสามองค์ครับคนละสามองค์สามองค์ พ่อเมตตาครับ เจอก็ลูกศิษย์ก็แจกหมดครับ ไม่มีพาณิชย์ครับ ใครที่จะหิ้วตังไปแสนหนึ่งหรือสองแสนจะไปที่ถ้ำแล้วก็ไปขอเช่าบูชาพระ ที่ตู้นะครับไม่มีนะครับ ลูกค้าผมเคยจะเคยเจอแล้ว หอบตังกันไปคนละสองสามหมื่นนะครับ จับ จี พี เอส ไปเลย จะไปเช่าพระที่ถ้ำนะครับ ไปถึงนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีให้บูชานะครับ อยากได้ต้องไปเสาะหากันเองนะครับ ไม่มีพาณิชย์นะครับที่ทำ ทำแจกอย่างเดียวครับส่วนมากจะทำแจกนะครับ แต่แบบนี้นะครับ ไปไปหานะครับเชื่อได้เลยครับไม่เจอครับเชื่อผมเถอะ หาไม่ได้หรอก คนที่จะปล่อยให้บูชานี้ก็ น้อยมากครับ ถ้าขายก็ขายแพงเลยแหละครับ และแบบนี้ด้วยเป็นนวะแก่เงินด้วยครับเนี่ยมันจะกลางคืนจะดูยากเลย แบบนี้ หวงแหนกันนะครับ ครับนำมาให้ชมกันนะครับท่านใดมีก็ทักหาผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ